ช่วงที่ 1 แขก VIP กับน้ำดื่มสยาม
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะบัวจะพาทุกท่านมาฟังแนวความคิดในการดำเนินงานสร้างเสริมสุขภาพของสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ค่ะ ซึ่งจะดำเนินงานในเขตราชเทวีกำหนดเป็นโครงการราชเทวีชะลอไตเสื่อมค่ะสำหรับต้นแบบในการดำเนินงานครั้งนี้ค่ะ ก็จะได้มาจากการดำเนินงานชะลอไตเสื่อมที่จังหวัดกำแพงเพชรของสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ที่ดำเนินการตั้งแต่ปี 2553 แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะสำหรับในรายละเอียดแล้วก็ความพร้อมในการดำเนินงานเนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ และขณะนี้ผมก็อยู่กับพลตรีผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กิดาพลวัฒนกูลนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
ซึ่งท่านอาจารย์เนี่ยนะครับ เป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์และหมวกอีกหนึ่งใบนะครับ ท่านเป็นประธานคคพของเขตราชเทวีครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
อาจารย์เนี่ยคลุกคลีอยู่กับโรคไตมานานนะครับ
ครับ
วันนี้ผมทราบมาว่าอาจารย์มีข่าวดีในเรื่องของสุขภาพเนี่ย ให้กับพี่น้องประชาชนทั้งเขตราชเทวีและทุกๆเขตในกทมด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับเพราะว่าเรากำลังคิดที่จะทำโครงการ ราชเทวีชะลอไตเสื่อมถามว่าโครงการนี้ไม่ใช่โครงการใหม่นะครับโครงการนี้มีต้นกำเนิดมาจาก ปี 2553 ครับก็คือสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์เรามีทีมป้องกันและทีมวิชาการซึ่งไปทำโครงการนี้ที่กำแพงเพชร เรามีรูปแบบที่ชัดเจนแพทเทิร์นที่ชัดเจนในการทำงานและในปี 2562 กระทรวงสาธารณสุขได้ขอให้ทุกโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขมีคลินิกโรคไต นั่นคือที่มาครับผมจึงคิดว่า เมื่อ ต้นปีที่แล้วผมถูกแต่งตั้งให้เป็นประธานคคพ.เขตราชเทวี ท่านผู้ใหญ่คณะเดียวกันที่ทำวิจัยตรงนี้และทำงานป้องกันได้สำเร็จแล้วตรงนี้ได้ถามผมว่าอาจารย์กิตพลเขตราชเทวีจะทำไหม นั่นแหละครับที่อาจารย์ดอนถามเราจึงคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ประชุม ชุมชนทั้งหมดซึ่งในเขตนี้ทั้งหมด25ชุมชนครับวันนั้นเราได้ขอว่า ชุมชนไหนอยากจะมาเข้าโครงการกับเราก่อนปรากฏว่ามีถึง10ชุมชนด้วยกันครับ และนี่คือสิ่งที่เราได้ดำเนินการประชุมกันมาและทั้ง10ชุมชนนี้ประธานชมรมแต่ละชุมชนมาร่วมกันเขียนโครงการ มาร่วมกันรับรู้ข้อมูล วิธีการทำไม่ยากนะครับเราเอาโมเดลจากที่กำแพงเพชรมาทำและใช้เวลาไม่นานงบประมาณก็ไม่มากเพราะเรารู้รูปแบบแล้ว ความสำเร็จของกำแพงเพชรหรือชนบทก็คือต้องมีทีมงานครับทีมงานเขาคือรพสต.แล้วก็อสม.
กทมเราก็มีนะครับเรามีศูนย์บริการสาธารณสุขและเรามีอสสนั่นคือต้นทุนของเราครับและนี่คือต้นทุนที่เราน่าจะเริ่มได้ จากนั้นก็มีการค้นหา มีการเจาะเลือดมีการค้นหาทางห้องปฏิบัติการเราก็จะได้กลุ่มชนซึ่งอยู่ในกลุ่มที่เป็นโรคไต จากนั้นทำอะไรครับเราจะมีการอบรม มีการให้ข้อมูลให้ความรู้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเราจะติดตามเจาะเลือดอีก3ครั้งโครงการนี้น่าจะใช้เวลาอย่างน้อยคือ6เดือนซึ่งอาจจะขยายเป็น1ปีเพราะบริบทของกรุงเทพกับชนบทแตกต่างกันอันนี้คือข้อมูลคร่าวๆให้เห็นนะครับอาจารย์ว่าทำได้ไม่ยากและทำได้
โอ้โหท่านผู้ชมครับถ้าฟังแบบนี้แล้วแสดงว่าต่อไปเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยที่เขาเกิดเป็นโรคไตหรือเขาคิดว่าเขากำลังจะเป็นหรือเปล่าก็อาจจะไม่ต้องเดินทางมาถึงโรงพยาบาลซึ่งไกลมาก
ครับ อ๋ออย่างนี้ครับ เราดูผลสำเร็จของกำแพงเพชรก่อนนะครับอาจารย์ดูประโยคนี้ครับโครงการนี้ช่วยชะลอการฟอกไตไปได้หลายปีซึ่งจากโครงการนี้แล้วที่กำแพงเพชรเราพบว่า7ปีนะฮะ
ครับ ครับ
ชะลอไปได้ถึง7ปี ไม่ใช่งบประมาณของแผ่นดินที่เสียไป
ครับ
แต่มันเป็นคุณภาพชีวิตของคนไข้เป็นคุณภาพชีวิตของ บุคคลในครอบครัวของเขาและชุมชนครับซึ่งเขาไม่จำเป็นต้องมาทำสิ่งเหล่านี้นั่นแหละครับนั่นผมคิดว่าคุณภาพชีวิตของคนไข้ของญาติพี่น้องของเขาและชุมชนเป็นเรื่องสำคัญกว่างบประมาณที่เสียไปครับ
แบบนี้ย่นระยะเวลาด้วยแล้วก็อยู่ในพื้นที่ก็สามารถ
ถูกต้องครับ
เริ่มรักษาได้เลยอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ โครงการนี้นะครับอาจารย์ถามเป็นประโยคที่ดีมากผมได้พูดอย่างนี้ครับว่า ความรู้เนี่ย โดยเฉพาะความรู้ที่ถูกต้องนะครับ คือความยั่งยืน เพราะฉะนั้น หมอที่ดีที่สุดของคนไข้ก็คือตัวเขาเอง ความรู้นี่นะครับจะปรับและเมื่อเขาดูแลตัวเขาเองได้เขาย่อมนำสิ่งเหล่านี้ไปสอนกับคนรอบข้างเขาไปสอนกับคนในครอบครัวไปสอนกับญาติพี่น้องหรือเพื่อนและสำคัญคือชุมชนนั่นแหละครับคือสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นคือความยั่งยืนคือความรู้ที่ถูกต้องโดยเฉพาะโรคไตเป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตครับผมดีใจครับวันนั้นเราประชุมคณะกรรมการคกพ.หลายครั้งแล้วผมก็ดีใจที่ ท่านที่ปรึกษาท่านผู้ว่ากทมคือท่านดร.เกษีเนี่ย มาให้กำลังใจหลังจากฟังโครงการนี้ท่านให้กำลังใจกับผมว่าขอให้อาจารย์ทำให้สำเร็จอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจอย่างยิ่งเลยที่ผู้ใหญ่ในกทมมองเห็นความสำคัญครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับและนี่คือสิ่งดีๆนะครับที่อาจารย์กีดเนี่ยได้นำเข้ามาให้สู่พี่น้องประชาชนโดยจะทำการเริ่มแรกก่อนในเขตราชเทวีแล้วก็คงจะมีโอกาสที่ได้ทำทุกทั้ง50เขตนะครับของกรุงเทพมหานครเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปฟังเสียงจากผู้ที่มีส่วนร่วมในโครงการนี้ที่เขาจะได้ ใช้ประโยชน์เหล่านี้ต่อไปในอนาคตครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับและขณะนี้ผมก็อยู่กับพี่พิมพานะครับ ซึ่งพี่พิมพาเนี่ยเป็นอสสดีเด่นของเขตราชเทวีในระดับกรุงเทพมหานครเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ครับจากการที่ตอนนี้เนี่ยท่านประธานคคพของเราเนี่ยนะครับ ได้นำเอาโครงการดีๆเกี่ยวกับการเป็นโรคไตการชะลอโรคไตเสื่อมเนี่ยมาให้กับพี่น้องประชาชนในเขตราชเทวีแล้วเนี่ยนะครับ พี่เองเนี่ยในฐานะที่เป็นอสส
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนละใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
มีความรู้สึกอย่างไรบ้างกับโครงการนี้ครับ
ก็เป็นโครงการที่ดีมากนะคะที่ว่าให้อสส นำ รายการดีๆอย่างนี้นะคะว่า ที่เราได้รับความรู้ตรงนี้จากโรคไตว่าเราจะไปแนะนำประชาชนยังไงว่า ให้ชะลอในการที่แบบไม่เป็นโรคไตกลุ่มเสี่ยงกับกลุ่มที่เป็นแล้ว ว่าหรือกลุ่มที่แบบตอนนี้ที่แบบเป็นเยอะมากนะคะ กระทั่งล้างไตระดับ5เงี้ยค่ะแล้วเราจะไปแนะนำยังไงคือตอนแรกเราก็นึกว่า จากอาหารการกินก็จะไปคุยกับคนที่ประชาชนที่ท่านที่เป็นแล้วว่า ถามถึง ต้นตระกูลว่าญาติตระกูลเนี่ยเป็นไหมว่า เป็นโรคไตไหมหรือว่าเกี่ยวกับการทานยาหรือทานอาหารนะคะเราก็เขาก็บอกว่า บ้านเขา มีอยู่บ้านหนึ่งเป็นทั้งหมดเลย พ่อ พี่น้องสองคนลูกก็เป็นแล้วเราบอกว่ามันอันนี้มาคือจากกรรมพันธุ์นะคะจากเชื้อสายว่าเป็นแล้วในการทานอาหารคือถ้ามุสลิมเนี่ยบอกตรงๆว่าจะทานอาหารรสจัด หวานมันเค็ม นะคะ3รสเลย แล้วเราก็เลยบอกว่าตอนแรกๆก็คนก็ อุ้ยเคยทานยังไงก็ทานอย่างนั้นก็บอกว่าค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองว่าจากหวานมากก็เป็นน้อยลง จากเค็มมากก็ให้น้อยลงคือไม่ได้ให้หยุดเลยแต่ว่าค่อยๆเปลี่ยนนิสัยของตัวเองนะคะว่าแล้วมันจะได้ผลไหม แต่ว่าคนที่ กลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็จะ ค่อยๆนะคะกลุ่มที่เป็นแล้วก็ให้เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นะคะค่อยๆขยายไปในกลุ่มชุมชนในชุมชนเราก็ มาให้ อยากได้รับความรู้ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆแบบจัดกลุ่มนะคะว่า วันนี้เราจะให้ความรู้เรื่อง ความดันเบาหวานแล้วก็พร้อมกับโรคไตนะคะว่าไตเนี่ยมันมาจากไหน มันเกี่ยวกับเบาหวานความดันของเราไหมเราก็ค่อยๆอธิบาย
ก็เรียกได้ว่า โครงการชะลอไตเสื่อมเนี่ยที่ทางท่านประธานคคพเนี่ยนะครับได้ให้ความรู้กับทาง พี่สามารถเรียกได้ว่าเป็นอาหารสำเร็จรูปเลยไปเสิร์ฟถึงมือพี่น้องประชาชนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือโครงการดีๆที่ทางท่านประธานกคพเนี่ยได้นำสู่พี่น้องประชาชนอย่างน้อยๆครับเริ่มต้นที่เขตราชเทวีและผมคิดว่าต่อไปก็น่าจะทุกเขตนะครับ
ก็ขยาย
ครับ ครับท่านผู้ชมครับและที่ยืนอยู่ข้างๆผมนะครับท่านเป็นประธานชมรมผู้สูงอายุในเขตราชเทวีครับสวัสดีครับพี่ครับ ครับพี่ครับในฐานะที่พี่เป็นประธานชมรมผู้สูงอายุในเขตราชเทวีเนี่ยนะครับสำหรับโครงการที่ทางท่านประธานกคพเขตราชเทวีเนี่ยนำมาใช้ในเรื่องของโครงการชะลอไตเสื่อมแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไตเนี่ยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เลยโรคไตเนี่ยก็มักจะเกิดกับผู้สูงอายุพี่เองเนี่ย ในเมื่อเห็นโครงการนี้แล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ชื่นใจครับแล้วเกิดความหวังขึ้นมาเพราะว่า ผู้สูงอายุจำเป็นต้องได้รับความรู้ผู้สูงอายุจำเป็นต้องรู้ว่าตัวเองควรจะทำอย่างไรถึงจะไม่ให้เป็น โรคไตหรือคนที่เป็นอยู่แล้วถึงจะ รักษาระดับความ เป็นโรคไตไว้ได้แล้วก็อาจจะดีขึ้นเรื่อยทุกวันทุกวันนะครับ เพราะว่าการที่เราจะอยู่ในส่วนของ สร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเนี่ยเราต้องให้ความรู้กับผู้สูงอายุ คราวนี้ผู้สูงอายุเนี่ยจำเป็นต้องให้ความรู้เยอะๆเพราะว่าบางทีบางท่านไปหาแหล่งความรู้ซึ่งจากอินเทอร์เน็ตมั่งอะไรมั่งเนี่ยมันทำให้การเข้าใจยังไม่ตรงทีนี้ถ้าเกิดว่าโครงการนี้ดำเนินการไปถึงตัวผู้สูงอายุจริงๆแล้วเนี่ยครับ เราเห็นว่าผู้สูงอายุจะได้ทำตัวได้ถูก ลดจำนวนผู้ป่วยในโรงพยาบาลลดจำนวนค่าใช้จ่ายในการเป็นโรคไตลงและก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นครับ
โอ้โหก็เรียกได้ว่าคราวนี้เขาเรียกว่าติดอาวุธในสมองให้กับชมรมผู้สูงอายุเลยนะครับ
ครับถูกต้องครับเพราะว่าอย่างไรก็ตาม การที่มีผู้ป่วยหนึ่งคนทำให้ ครอบครัวทั้งครอบครัวประสบปัญหาทั้งครอบครัวครับ เช่นการเดินทางไปฟอกไต ผมมั่นใจว่าผู้สูงอายุต้องไปอย่างน้อย2 คนแล้วก็ไปอาทิตย์ละ3 วัน เป็นจำนวนมูลค่าต่อปีเนี่ยผมว่ามหาศาลครับ
ครับและนี่ก็คือสิ่งที่โครงการนี้เนี่ยส่งต่อไปยังผู้สูงอายุในเขตราชเทวีนะครับ ครับท่านผู้ชมครับและที่อยู่ข้างๆผมนะครับแทบจะไม่ต้องแนะนำเลยนะครับคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับท่านที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครดร.เกษีจันทรประภัสหรือคุณแหม่มครับสวัสดีครับคุณแหม่มครับ
สวัสดีค่ะคุณดอนพบกันอีกแล้วนะคะ
ครับคุณแหม่มครับตอนนี้เนี่ยทางประธานกคพเขตราชเทวีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นถึงรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เป็นโรงพยาบาลไตหนึ่งเดียวในอาเซียนนะครับแล้วท่านมีโครงการในเรื่องของการชะลอไตเสื่อมเนี่ยมาแล้วทำสำเร็จแล้วที่จังหวัดกำแพงเพชรตอนนี้เนี่ยท่านเริ่มมาทำที่เขตราชเทวีแล้วมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับว่ากทมทั้ง50เขตเนี่ยจะได้ใช้โครงการนี้เพื่อพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ มีโอกาสเป็นไปได้แน่นอน โอกาสสูงด้วยนะคะแต่ก่อนอื่นขอแนะนำเรื่องคคพอยู่
ครับ
บางท่านเนี่ยมันคืออะไรคคพนะคะ ย่อมาจากคำว่าคณะกรรมการขับเคลื่อนนะคะกทมมีทั้งหมด 50 เขตค่ะ แล้วท่านผู้ว่าราชการนะคะกรุงเทพมหานคร อาจารย์ชาติก็ได้มีเรื่องของการจัดตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนเขต ซึ่งก็มีทั้งหมด 50 เขตเช่นกันนะคะ ซึ่งเราเรียกชื่อย่อว่าคคพคุณดอนมีความหมายกับเราคือมาทำงานร่วมกับเขต ในเชิงลึกนะคะกพกับเขตทำงานร่วมกันก็คือจะเป็นการทำงานได้รวดเร็วขึ้นในเชิงลึก ลงไปถึงชุมชน แล้วก็ทราบบริบทของชุมชนได้มากขึ้น ด้วยความร่วมมือของกพกับเขตนี่เองนะคะ เป็นที่มาของการจัดตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนเขตทั้งหมด 50 เขต ซึ่งแน่นอนจะมีประธานคณะกรรมการขับเคลื่อน รองประธานแล้วก็คณะทีมงานทั้งหมด ซึ่งโดยรวมแล้วจะมีประมาณทั้งหมด 5 ด้านนะคะ ก็จะไม่พูดถึงว่ามีด้านไหนบ้างนะคะ
ครับ
สิ่งที่เราต้องการมากสุดคือการเข้าถึงประชาชน และส่วนหนึ่งในการที่จะมาทำงานตรงนี้คือความชัดเจนแล้วก็การทำงานของคฟที่ทำงานได้รวดเร็วขึ้น ในการทำงานร่วมกับชุมชนนั่นเองเนาะอันนี้คือบริบทของคคพนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้ที่คุณดอนถามว่ากับบทบาทของประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนเขตราชเทวีนะคะ ซึ่งท่านได้ทำเรื่องของเรื่องโรคไต
สุขภาพเลย
สุขภาพเลยนะคะ กับการบริการสาธารณสุขของกทมนะคะศูนย์สาธารณสุขในกทมเนี่ยค่ะก็ทำงานในระดับหนึ่ง ถ้ามีเรื่องของ โรคไตเนี่ยเข้ามาด้วยโดยการขับเคลื่อนของท่านประธานคพมันก็จะทำงานได้เร็วขึ้นในเชิงลึกนะคะ การป้องกันโรคไตเนี่ยคนเราตอนนี้ทานเค็มเยอะ
ใช่
ใช่ไหมคะ ก็จะเกิดอะไรคะ เรื่องของเบาหวานความดัน ทานเค็มก็เป็นส่วนของโรคไต อันนี้ส่วนหนึ่งนะคะ
ครับ
เฝ้าระวังอันนี้ส่วนหนึ่งในเรื่องของ การทำงานร่วมกับศูนย์สาธารณสุขก็เป็นการลดภาระของครอบครัวที่จะเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าแต่ละครอบครัวถ้ามีผู้ป่วยแล้วเนี่ย มันทำให้มีผลเสียต่อครอบครัวคือ1ผู้ป่วยจะต้องมีผู้ที่ต้องเฝ้าผู้ป่วยด้วย ตรงนี้ค่ะเป็นการเฝ้าระวังมันคุณภาพชีวิตเนี่ย มันก็คือถ้าเรามีการทำงานร่วมกันคุณภาพชีวิตของคนในครอบครัวก็จะดีขึ้น เพราะมีการเฝ้าระวัง มีการให้ความรู้ตลอดเวลา
โอ้โหท่านผู้ชมครับฟังท่านที่ปรึกษาผู้ว่าแล้วเนี่ยนะครับผมบอกได้คำเดียวครับว่า โครงการดีๆเกี่ยวกับในเรื่องของการชะลอไตเสื่อมเนี่ย กำลังจะเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครนะครับโดยเป็นโครงการดีๆจากโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์หนึ่งเดียวในอาเซียนของประเทศไทยครับ